สวัสดีค่ะก๊อตผู้ฝึกสอนจาก TOYOTA กาญจนบุรีนะคะ วันนี้กลับมาพบกับก๊อตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก๊อตนั่งอยู่ในรถ ALTIS นะคะ ที่มีการปรับปรุงใหม่ล่าสุดเลย โดยรถคันนี้นะคะ ที่ก๊อตนั่งอยู่เนี่ยจะเป็นรุ่น ALTIS หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะคะ เป็นรุ่นไฮบริดค่ะ นี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เขามีด้วยกันทั้งหมด สี่ จุดเด่นค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง ในเรื่องของการปรับปรุงสเปคเพิ่มเติมเพื่อให้รถเนี่ยมีความทันสมัยและสวยงามมากขึ้นค่ะ
ไฟด้านหน้าของเขานะคะจะเป็นแบบ แอล อี ดี Projector ค่ะ ออกแบบมาให้สวยทันสมัยแล้วก็มีความสปอร์ตมากขึ้นค่ะ รับกับตัวกระจังด้านหน้าสีดำเงา เป็นลายเฉพาะรุ่น จี อาร์ Sport เท่านั้นนะคะ แล้วในรุ่นนี้นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกค่ะ เป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยมากขึ้นเวลาที่เราขับขี่ สำหรับล้อรุ่นนี้นะคะ เป็นล้ออลอยขอบ สิบเจ็ด ลาย จี อาร์ Sport เป็นลายเฉพาะรุ่นค่ะ มาพร้อมกับยางขนาด สองสองห้าทับสี่ห้า ค่ะ และกระจกมองข้างเป็นสีดำเงาพร้อมไฟเลี้ยวปรับและพับเก็บอัตโนมัติค่ะ สำหรับไฟท้ายรถรุ่นนี้นะคะ เขาเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding ค่ะ ออกแบบมานะคะ สวยหรูและดูแพงมากขึ้นค่ะ แล้วก็ยังมองเห็นชัดเจนด้วยเวลาที่คนขับรถตามหลังมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายในรถรุ่นนี้กันนะคะ สำหรับ Corolla ALTIS ในรุ่นนี้นะคะ เขาออกแบบมาให้มีห้องเก็บสัมภาระนะคะ ที่มีความจุที่กว้าง แล้วก็สามารถจุของได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีในเรื่องของตัวอุปกรณ์เครื่องมือประจำรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงบล็อกถอดล้อ แล้วก็ยางอะไหล่มาให้ด้วยค่ะ เรามาดูการออกแบบภายในกันบ้างนะคะ ภายในออกแบบเป็นทูโทนดำแดงเฉพาะรุ่น Hybrid จี อาร์ Sport แผงประตูด้านข้างนะคะ เขามีแถบสีแดงค่ะ แต่งสปอร์ตวัสดุบุนุ่มสวยงามน่าใช้ค่ะ ส่วนเบาะนะคะ ภายในเขาจะเป็นเบาะหนังและหนังสังเคราะห์ค่ะ เย็บด้วยด้ายสีแดงและตัดหนังสีแดงนะคะ ดูสปอร์ต แล้วก็มีความนุ่มนั่งสบายมากขึ้นค่ะ ส่วนเบาะด้านหลังนะคะ มีที่พักแขนและที่วางแก้วน้ำให้ถึงสองตำแหน่งค่ะ สะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารตอนหลังมากเลยทีเดียวค่ะ และเบาะด้านหลังของเขานะคะ ยังสามารถพับพนักพิงแยก หกสิบสี่สิบ เพื่อหยิบของจากห้องเก็บสัมภาระท้ายรถ หรือวางของชิ้นยาวได้อีกด้วยค่ะ
สองค่ะ ในเรื่องของตัวสมรรถนะการขับขี่ค่ะ ที่เน้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ลดมลพิษค่ะ เพราะว่าเป็นในเรื่องของตัวเทคโนโลยีที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดค่ะ
ที่ทำงานร่วมกันระหว่างไฟฟ้ากับน้ำมันทำให้ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ
สามค่ะ ในเรื่องของเทคโนโลยีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะคะ ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ในรถคันนี้เรียกได้ว่าจัดเต็มเหมือนรถอย่าง Camry เลยค่ะ
อย่างการเข้าออกตัวรถง่ายๆด้วย Smart Entry ที่มีมาให้ถึงสองตำแหน่งนะคะ แค่มีกุญแจพกติดตัวก็สามารถเปิดประตูขึ้นรถได้ง่ายๆ สะดวกสบายไม่ต้องหากุญแจมากดรีโมทให้ยุ่งยาก เมื่อขึ้นรถไปแล้วนะคะ เขาก็มีเบาะปรับไฟฟ้า แปด ตำแหน่งให้ฝั่งผู้ขับค่ะ มีความทันสมัยและสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ
สำหรับพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction ค่ะ มีสวิตช์ควบคุมฝั่งทางด้านขวานะคะ จะควบคุม Dynamic Radar Cruise Control ค่ะ แล้วก็สามารถตั้งค่าระยะห่างจากรถคันหน้าได้ด้วย แล้วก็มีการเปิดปิดของ แอล ดี เอ ค่ะ สำหรับด้านล่างนะคะ จะเป็นโหมดของเครื่องเสียงค่ะ สามารถเปลี่ยนโหมดได้ แล้วฝั่งทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ที่หน้าปัดค่ะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงของตัวเครื่องเสียง สำหรับการสตาร์ทรถนะคะ สามารถสตาร์ทรถได้ปุ่มทางด้านนี้นะคะ มีสัญลักษณ์ จี อาร์ เฉพาะรุ่นค่ะ ส่วนหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอข้อมูลการขับขี่แบบสี ที เอฟ ที ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วค่ะ ใหญ่มากมองง่าย และยังสามารถปรับรูปแบบได้ สาม แบบค่ะ แล้วแต่ความชอบของคนขับ สำหรับในเครื่องเสียงรุ่นนี้นะคะ เขารองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาให้ โดยที่เป็นแบบไร้สายค่ะ ไม่ต้องหาสายมาเชื่อมกับเครื่องเสียงที่หน้าจอให้ยุ่งยากเลยค่ะ แค่เชื่อมต่อบลูทูธก็สามารถใช้งานได้แล้วค่ะสำหรับเครื่องปรับอากาศในรถรุ่นนี้นะคะ เขาเป็นแบบอัตโนมัติค่ะ สามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ ให้ความสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ และรถรุ่นนี้นะคะ เขายังมี Wireless Charger ค่ะ แค่วางโทรศัพท์มือถือ ก็สามารถชาร์จแบตโดยที่ไม่ต้องใช้สายด้วยค่ะ อย่างที่บอกค่ะ รถรุ่นนี้เป็นไฮบริด เขาก็จะมีโหมดการขับขี่ให้เลือก สาม โหมดค่ะ อี วี Mode ขับแบบไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ Drive Mode ค่ะ เป็นขับแบบประหยัดน้ำมัน หรือจะเลือกเป็นขับแบบเพิ่มอัตรากำลังเร่งก็ได้ค่ะ
ในรถรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีเบรกโฮหน่วงเบรกไฟฟ้าให้ตอนติดไฟแดงค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรก แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกว่าทันสมัย
และที่ขาดไม่ได้สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ เขามีช่องแอร์มาให้ แล้วก็ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ส่วนในข้อที่สี่นะคะ นั่นก็คือในเรื่องของระบบความปลอดภัยค่ะ ที่ให้มาแบบครบนะคะ แล้วก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดของ Toyota ด้วยค่ะ ซึ่งเขาจะมีระบบความปลอดภัยพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็น เอ บี เอส วี เอส ซี ที อาร์ ซี และ เอช เอ ซี ค่ะ และยังมี Toyota Safety Sense มาให้ด้วย
ซึ่งประกอบไปด้วย Pre-Collision System ค่ะ เป็นระบบเสริมความปลอดภัยก่อนการชนค่ะ ตัวนี้เขาจะช่วยเตือนให้เราเหยียบเบรกนะคะ กรณีที่เราไม่เหยียบเบรกเขาก็จะเบรกให้โดยอัตโนมัติค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็น Lane Departure Alert ค่ะ เขาจะเตือนและหน่วงพวงมาลัยกลับเข้าเลนให้ด้วย แล้วก็ตัว Dynamic Radar Cruise Control นะคะ ตัวนี้เขาจะสามารถล็อกความเร็วและรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าให้ด้วยค่ะ ถัดไปนะคะเขาก็จะมี Lane Tracking Assist ค่ะ ตัวนี้จะช่วยรักษารถให้อยู่กึ่งกลางเลนค่ะ แล้วก็ยังมีตัว Auto High Beam ค่ะ ตัวนี้เขาจะเป็นไฟสูงอัตโนมัตินะคะ ช่วยให้เราสะดวกสบายมากขึ้น ไม่ต้องมานั่งคอยพะวงเปิดปิดไฟสูงค่ะ
และนอกจากนี้นะคะ เขาก็จะมีในเรื่องของเตือนมุมอับค่ะ ที่กระจกมองข้างให้ด้วย ก็ อาร์ ซี ที เอ ค่ะ เป็นระบบเตือนขณะถอยรถ สองระบบนี้เขาจะมาคู่กัน ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นเตือนแรงดันลมยางค่ะ ตัวนี้ถ้าลมยางน้อยนะคะ เขาก็จะเตือนที่หน้าปัดให้เลยค่ะ และรถรุ่นนี้นะคะ เขามีถุงลมมาให้ เจ็ด ตำแหน่งค่ะ แล้วก็ระบบ T-Connect ค่ะ ที่ติดตามตัวรถ รวมถึงขอความช่วยเหลือผ่าน เอส โอ เอส ค่ะ
สำหรับ ALTIS ที่พาไปชมกันมา เรียกได้ว่าคุ้มค่าน่าใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเทคโนโลยีที่ช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีปรับปรุงนะคะในเรื่องของตัวอุปกรณ์เพิ่มเติม เช่นอย่างตัว Apple CarPlay และ Android Auto เนี่ยสามารถเชื่อมต่อโดยไม่ต้องใช้สายเลย และสามารถเชื่อมต่อได้ง่ายๆด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวที่เป็นเทคโนโลยีที่เป็นไฮบริดค่ะ เป็นเจเนอเรชันล่าสุดนะคะ ที่จะช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และปล่อยมลพิษนะคะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ส่วนคลิปหน้านะคะ ก็จะพาไปชมรถคันไหนนะคะ หรืออธิบายวิธีการใช้งาน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก๊อตในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก๊อตขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ